แอฟ ทักษอรร้องไห้หนัก พูดถึงหมอกฤตไทหลังจากไปด้วยโรคร้าย เรื่องราวสุดเศร้า เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 66 ที่ผ่านมา สร้างความโศกเศร้าให้กับคนในครอบครัวและคนที่รักเขาเป็นจำนวนมาก เมื่อทราบข่าวว่าหมอกฤตไท ธนสมบัติกุล เพจสู้ดิวะเสียชีวิตแล้ว หลังจากที่ต่อสู้กับโรคมะเร็งปอดระยะสุดท้ายมานาน ท่ามกลางกำลังใจระหว่างเข้ารับการรักษา ล่าสุดนักแสดงพิธีกรชื่อดัง แอฟ ทักษอรถึงกับกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองวันที่ 6 ธันวาคม 66 หลังมีการรายงานประเด็นข่าวของหมอกฤตไทหลังจากที่จากไปด้วยโรคร้าย แอฟร้องไห้พร้อมบอกว่าเตือนตัวเองแล้วก็เราจะใช้ชีวิตยังไงให้มีประโยชน์ได้ขนาดนี้ คือช่วงสุดท้ายในชีวิตเรายังสร้างประโยชน์ให้คนอื่น อีกจุดหนึ่งที่รู้สึกดีคือ เวลามีเรื่องราวแบบนี้คนในโลกโซเชียลเยอะๆ นี่คือการแชร์ที่สร้างประโยชน์จริงๆ บอกเลยว่าหลายๆคนที่ได้ฟังถึงกับร้องไห้ตามแอฟเลยทีเดียว ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวคุณหมอด้วยนะคะ